ลมหายใจที่ร้อนเผาของเขา ที่ลดลงมาในตัวฉัน มันทำให้ฉันสะดุ้ง สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฟ้า วันนี้ฉันย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่เป็นวันแรกค่ะ บ้านนี้เป็นบ้านเช่าหลังเล็กๆ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสำนักพิมพ์ที่ฉันทำงานส่งมากนัก ฉันเป็นนักเขียนค่ะ เพราะต้องใช้สมาธิในการเขียนงาน ฉันเลยต้องย้ายมาอยู่คนเดียว หลังจากที่ฉันเก็บของเสร็จ ก็เข้าครัวเตรียมทำอาหาร มันเป็นอาหารง่ายๆ อยู่คนเดียวก็ไม่ต้องทำอะไรมากมาย เสียงกริ่งหน้าบ้านของฉันดังขึ้น ฉันเดินออกไปเปิดประตูค่ะ ผู้ชายผมกระเซิงหนวดเครารุงรัง ใส่แว่นตาหนาเตอะ ยืนอยู่หน้าบ้านของฉัน สวัสดีค่ะ คุณมาหาใครเหรอคะ สวัสดีครับ ผมชื่อธกรครับ ผมอยู่ข้างบ้านคุณ ถ้าคุณมีอะไรให้ช่วยก็บอกผมได้นะครับ เออคุณ ฟ้าค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณฟ้า ยินดีเช่นกันค่ะ เอ๊ะ ฉันว่าฉันเคยเห็นหน้าคุณที่ไหนนะคะ เราเคยรู้จักกันไหมคะ ผมเป็นนักเขียนที่เขียนงานส่งสำนักพิมพ์เดียวกับคุณไงครับคุณฟ้า เราอาจจะเคยเจอกันนะครับ อ๋อค่ะ ผมไปก่อนนะครับ มีอะไรก็เรียกผมได้เลยนะครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันเดินกลับเข้าบ้านไป ไม่นานเสียงกิ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นอีกครั้ง สวัสดีอีกรอบครับคุณฟ้า สวัสดีค่ะ มีอะไรเหรอคะ เอ่อ ผมขอรบกวนคุณฟ้าหน่อยได้ไหมครับ พอดีน้ำตาลผมหมดนะครับ คุณฟ้ามีน้ำตาลให้ผมยืมหน่อยไหมครับ อ๋อ ได้ค่ะ คุณรอสักครู่นะคะ ครับ ฉันเดินกลับเข้าไปหยิบกระปุกน้ำตาลมาส่งให้เขา ขอบคุณครับ เอ่อ เดี๋ยวผมเอามาคืนให้นะครับ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฟ้ามีอีกหลายกระปุก ขอบคุณมากนะครับ ไม่กี่วันต่อมา เขาก็มาขอเอาน้ำตาลของฉันอีกค่ะ แรกๆ ฉันก็ไม่ว่าอะไร แต่พอมาบ่อยๆเข้า ฉันก็เริ่มจะรำคาญ สวัสดีครับคุณฟ้า วันนี้จะมาเอาน้ำตาลอีกเหรอคะ ใช่ครับ คุณฟ้ารู้ได้ยังไงอะครับ นี่คุณ คุณไม่คิดจะซื้อน้ำตาลมาไว้เยอะๆบ้างเลยเหรอ เอานี่ ฉันซื้อมาให้คุณถุงใหญ่เลย จะได้กินนานๆ โห คุณฟ้าใจดีจังเลยนะครับเนี่ย เท่าไหร่เหรอครับ ผมจะขอซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฟ้าซื้อมาให้ ขอบคุณครับคุณฟ้า คราวหน้าไม่ต้องซื้อมาให้ผมก็ได้นะครับ ผมอยากจะมาขอน้ำตาลจากคุณบ่อยๆ เพราะผมอยากจะมาขอความหวานจากคุณไงครับคุณฟ้า นี่คุณจะจีบฉันเหรอ แล้วจีบได้ไหมล่ะครับ ฉันไม่พูดอะไร หันหลังเดินกลับเข้าบ้านไป ตกเย็นวันนั้น ฉันรู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวค่ะ เหมือนจะไม่สบาย ฉันเดินเข้าไปในห้อง เพื่อหวังจะหยิบยามากิน แต่ยาของฉันหมดค่ะ ฉันเลยเดินไปขอยากับหนุ่มข้างบ้าน ฉันยืนกดกิ่งอยู่สักพัก ก่อนก็เดินออกมาค่ะ ว่าไงครับคุณฟ้า มีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ อืม ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ คุณมียาลดไข้ไหมคะ พอดียาของฉันหมดน่ะ มีครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เขาหันหลังให้ฉัน ตอนนั้นโลกของฉันก็มืดลง ลมหายใจที่ร้อนเผาลดลงมาในตัวฉัน มันทำให้ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมา ฉันมองเห็นกรกำลังลูบไล้ตัวของฉันอยู่ ฉันรีบลุกขึ้น นี่คุณทำอะไรอ่ะ คุณลวนลามฉันเหรอ เปล่านะครับคุณฟ้า ผมแค่เช็ดตัวให้คุณ คุณสลบอยู่หน้าบ้านของผม ผมเลยพาคุณเข้ามานอนที่นี่ ฉันมองไปรอบๆ ใช่อย่างที่เขาพูดค่ะ ตัวฉันอยู่บนโซฟาในบ้านของเขา เออ ขอบคุณนะคะ คุณฟ้าครับ ผมว่าคุณฟ้าไปหาหมอดีกว่าไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเอง ไม่ค่ะ ฉันไม่เป็นอะไร เดี๋ยวทานยาก็คงจะดีขึ้น ฉันขอตัวนะคะ ฉันเดินออกมาจากบ้านเขา แล้วเขาก็เดินตามฉันออกมา พร้อมกับผ้าห่มและหมอนอยู่ในมือ นี่คุณจะไปไหนอะคะ ผมจะไปนอนบ้านคุณครับ คุณไม่สบาย เผื่อมีอะไรจะได้เรียกผมได้ไงครับ ผมนอนตรงโซฟาก็ได้นะครับ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันไม่เป็นอะไรมาก นะครับ ผมเป็นห่วงคุณนะครับ เออ ว่าแต่ว่าตั้งแต่ที่คุณมาอยู่ที่เนี่ย คุณไม่เห็นอะไรบ้างเหรอครับ เห็นอะไรคะ มีคนเขาเล่าว่าบ้านหลังนี้มีผีนะครับ คุณไม่เห็นบ้างเหรอ คุณพูดอะไรอ่ะ ฉันยิ่งกลัวๆอยู่ ฉันมองเข้าไปในบ้าน ที่ตอนนี้มืดจนมองอะไรไม่เห็น ฉันตกลงให้เขามานอนค้างที่บ้านค่ะ เพราะความกลัว เรื่องอย่างอื่นฉันพอสู้ไหว แต่เรื่องผีเนี่ย ฉันไม่สู้ค่ะ เช้าวันต่อมา ฉันเดินออกมาจากห้องด้วยอาการงัวเงีย อรุณสวัสดิ์ครับคุณฟ้า ผมต้มข้าวต้มไว้ให้คุณแล้วนะครับ ทำจากของที่เหลืออยู่ในตู้เย็น เอ่อ คุณคงไม่ว่าผมนะครับ ขอบคุณค่ะ คุณทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอคะ ผมอยู่คนเดียว ผมก็ต้องทำเป็นบ้างละครับ ถ้าจะให้กินแต่อาหารกระป๋องก็คงจะไม่ไหวอ่ะ นั่งเลยครับคุณฟ้า เดี๋ยวผมบริการเอง เขาดูแลเอาใจใส่ฉันเป็นอย่างดีค่ะ จนมันทำให้ฉันเริ่มใจอ่อน คุณฟ้าครับ ตอนนี้คุณฟ้าก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ผมกลับไปนอนที่บ้านนะครับ ถ้ามีอะไรเรียกผมได้ตลอดเลยนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณดูแลฉันอย่างดีเลย วันนี้ฉันจะทำอาหารให้คุณทานนะคะ ตอนเย็นคุณมาทานที่บ้านฉันนะ ก็ได้ครับคุณฟ้า เขายิ้มให้ฉัน แล้วเก็บข้าวของเดินออกไป ฉันอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะออกไปซื้อของ และกลับมาลงมือทำอาหาร ฉันทำอาหารหลายอย่างกว่าจะเสร็จก็เย็นพอดี เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น ฉันเดินออกไปเปิดประตู ผู้ชายหน้าตาดี ผิวขาว หล่อจนฉันยืนตะลึง เขายืนอยู่ที่หน้าบ้านของฉัน เอ่อ คุณฟ้าครับ คุณฟ้า คะ คุณกรณ์เหรอคะ ทำไมวันนี้คุณดู เอ่อ อ๋อ วันนี้ผมไปตัดผมมานะครับ แล้วก็โกนหนวดด้วย เพื่อดินเนอร์ของเราไงครับ แล้วอาหารเสร็จหรือยังครับ ผมช่วยไหม เสร็จแล้วค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ฉันเดินนำเขาเข้ามาในบ้าน เราสองคนนั่งทานอาหารกันไป คุยกันไป วันนี้เราดื่มกันนิดหน่อยดีไหมคะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ นานมากแล้วที่ผมไม่ได้ดื่ม ฉันรินเครื่องดื่มให้เขา เราดื่มกันเล็กน้อยค่ะ แต่เครื่องดื่มที่ฉันดื่มไป มันคงจะแรงพอสมควร มันจึงทำให้ฉันร้อนไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ คุณฟ้าครับ ผมมีอะไรจะบอกคุณ ผมชอบคุณนะครับ ชอบมานานแล้วด้วย เหรอคะ เออ ฟ้าก็ชอบคุณค่ะ เขาเอื้อมมือมาโอบไหล่ฉัน และจุมพิษลงที่ปากของฉันเบาๆ เขาสัมผัสฉันอย่างแผ่วเบา มือของเขา รสรักของเขา มันทำให้ฉันสะท้านไปหมดทั้งตัว ตอนเช้า ฉันลืมตาตื่นขึ้นมาในอ้อมแขนของเขา ฉันแอบมองหน้าเขาอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็มีคำพูดคำหนึ่งดังขึ้น แต่งงานกับผมนะครับ ฟ้า ฉันยิ้มและมีความสุขที่สุดเลยค่ะ ตกลงค่ะ เรื่องนี้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเขียนเรื่องต่อไปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ